ลูกปืนที่เหมืองราคาถูกไหม ถ้าใครนะ อยากจะเป็นพระเอกอะนะ ก็ลองดู ไอ้บุญเลิศ ถ้ามันกลับมาเมื่อไหร่นะ กูจะส่งมันลงนรก เหมือนอย่างที่กูส่งพ่อมันลงนรก
ผมจะกลับไปที่เหมือง
ไม่นะ จะเสียอะไรก็ให้มันเสียไปอ่ะฉันจะไม่ยอมเสียคุณพ่อเสียคุณเด็ดขาด
พยองทำงานเหมือง อยู่กับเหมืองมาตั้งแต่ต้นก็จริง แต่เขาก็เหมือนคนงาน ใช้กำลังไปวันๆเรื่องงานบริหารเขาทำไม่เป็น ถ้าไม่ได้คำสั่งจากคุณหรือในเมืองแล้วแล้วก็ งานทุกอย่างต้องหยุดหมด คนงานจะไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะ
แต่การที่คุณหอบเอาความจริงใจไปสู้กับคนพวกนั้นมันเสี่ยงนะคะ
แต่มันจำเป็น
คุณจำไว้นะ ไม่มีคุณ ลูกก็จะไม่มีพ่อ คุณมีความหมายกับฉันมาก ระวังตัวให้ดี
เปิดหน่อยได้ไหม ใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
คุณครับคุณ ในเมืองเป็นไงบ้างครับ
อาการไม่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้แย่ลง หลับมากกว่าตื่น ถ้าทางนี้เป็นไงบ้างอะลุงกง
นายพยองนะ มันคุมคนงานไว้ได้เกือบทั้งหมด แล้วมันก็กำลังพยองสมชื่อ คุณอะคิดดีแล้วหรือที่กลับมาที่นี่อีกอะ
ผมต้องกลับ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้ดีขึ้น ก็อย่าให้มันแย่ลงไปกว่านี้
แต่คุณจะตัดสินความบ้าของคนด้วยมือเปล่านะมันไม่ได้นะ
แต่มันไม่มีทางเลือก
คุณพยองครับ คุณพยองครับ
อะไรวะไอ้เด่น
ไอ้ต่อครับผมเห็นไอ้ต่อมันกลับมาแล้วครับมันกลับมาแค่คนเดียวเองครับ
เออดี ไม่ต้องให้กูตามล่า ไปไว้พวกเรา ไปดูที่ว่าลูกเขยในเหมืองใหญ่มันจะแน่สักแค่ไหนไป
เฮ้ จะได้ออกแรงหน่อย
ไอ้ต่อ มึงนี่กล้ามากนะที่กล้ากลับมาที่นี่คนเดียว
ก็ไม่เห็นต้องใช้ความกล้าหาญอะไร เพราะว่าเหมืองนี้ก็ยังเป็นเหมืองของนายอิทธิพล ถึงแม้ว่านายอิทธิพลยังป่วย แต่คุณทวินวิกาก็ยังอยู่
นายเหมืองกำลังจะตายเว้ย นายเหมืองเป็นอัมพาต คนที่มันเป็นอัมพาตเนี่ยมันกำลังจะตาย น้องหนูก็เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงไม่มีกำลังที่มาคุมงานเหมืองนี้ กูนี่แหละ กูนี่แหละอยู่กับนายเหมืองตั้งแต่ยุคบุกเบิกเว้ย ตั้งแต่มันยังเป็นป่าดงดิบอยู่เลย จนเป็นเหมืองใหญ่ได้ขนาดนี้อ่ะพวกกู ถ้านายเหมืองไม่อยู่ กูนี่แหละที่เป็นใหญ่ในเหมืองนี้ใช่ไหมพวกเรา
เฮ้ย เฮ้ยจริงไหมวะ จริงไหมวะเฮ้ย
เอ็งเลือกเอา มีดหรือปืนก็ได้ที่นี่ไม่มีกฎหมายเว้ย อยู่ในป่าในดงเนี่ย ปืนมันตัดสินปัญหาได้ทุกอย่าง แต่ถ้ามึงกลัวแล้วก็ กราบตีนกู แล้วก็คานออกไป นี่โทษฐานกรุณานะ แต่ถ้ามึงคิดจะสู้กับกูแล้วก็ มึงต้องตาย เลือกเอา
มีด
ต่อครับ ผมว่า
ไม่เป็นไรหรอกลุง ยังไงยังไง มันก็ต้องมีวันนี้ ดีเหมือนกัน มันจะได้จบจบกันไปสักที
ไอ้เฉิน ครับ เอามีดให้มันเลือกก่อนเลย มันจะได้ไม่ว่ากูว่ากูเอาเปรียบมันเว้ย เวลาที่มันตาย มันจะได้นอนตายตาหลับเหมือนอย่างที่พ่อมึง กูแทบจะรอไม่ไหวอยู่แล้วนะเนี่ย กูอยากจะเฉือนเนื้อมึง แล่เนื้อมึงออกเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่แล้ว มึงไม่ต้องกลัวหรอกนะ ที่นี่ไม่มีการรุม เราจะสู้กันจนกว่าจะตายกันไปข้าง ที่นี่ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีหลักการ ไม่ตาย ไม่เลิกลา เฮ้ย ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย ตาย เฮ้ย ฮ่าใช้ได้ กูจะเอาจริง เป็นแล่เนื้อ ตาย
ระวังนะครับ
ง่าย
ระวังตัวนะครับ
ไก่อ่อนเอ้ย ตอนนี้มึงรู้แล้วใช่ไหม ว่าก่อนพ่อมึงจะตายรู้สึกยังไง <laughs> กูต้องไปแล่เนื้อมันเว้ย อีกไม่นานหรอก กูจะส่งลูกชายสุดที่รักของ ไปปฏิบัติมันในนรก <laughs> มาดิมา ไอ้ไก่อ่อนเฮ้ย มา มา
เฮ้ย ระวังครับระวัง
ตาย
เฮ้ยเอาเลย
เอาเลยครับ
เอาเลย
แข็งแรงเข้าไว้
ไม่ยอมตายดี ดีดีดี
ไอ้พยอง
ถ้าคุณจะสู้กันแล้วก็ ตัวต่อตัว อาวุธไม่เกี่ยว
เฮ้ย
และที่ผมยอมเนี่ยนะ เพราะเห็นว่าเป็นความต้องการของทั้งสองฝ่าย
ดี มือเปล่าอย่างเงี้ยดี ให้มันสมกับเป็นลูกผู้ชาย เฮ้ย ไก่อ่อน
อย่าเผลอสิครับอย่าเผลอ
เฮ้ย เฮ้ยชอบชอบลูกนี้ชอบ
ยอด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 ต้องอย่างนั้น
ลุกขึ้นมาครับ
ไหวไหมไหวไหม
ลุกขึ้นลุกขึ้น เอ้ย เอ้ย
เอา
เอ้ย
เอาเอาเอาขึ้นมา
เอ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอา ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยยุ่งยุ่งมาไว้ ขึ้นมา
คุณเป็นไง
ใจเย็นนะครับ ไหวไหมครับ เจนนะครับเจน
ไม่เป็นไรนะครับคุณ
ผมถือว่าเป็นการต่อสู้กันอย่างลูกผู้ชายอย่างสมบูรณ์แบบ
ดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือ เท่านั้น